คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789คลิปนี้อยู่ที่ปักหลักร้อยนะครับ ปักหลักร้อยมีให้2สูตรเหมือนเดิมนะครับ สูตรที่1นะครับเข้าต่อเนื่องมาแล้วด้วยกัน10งวดจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10บน บวก1บวก3บวก1บวก2บวก1ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับ10งวดเท่ากันนะครับจากสถิติย้อนหลัง หน่วยบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่าง บวก0บวก2บวก3บวก3บวก1ตัวนี้จะใช้5หลักบวกกันนะครับตามตัวเลขของที่5ตัว ได้สูตรละ5เลขนำ2สูตรมาชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสอง มาดูสถิติกันก่อนนะครับฝั่งซ้ายเป็นสูตรที่1นะครับ ฝั่งขวาเป็นสูตรที่2 ตัวอย่างงวดแรกนะครับ สูตรที่ 1คำนวณมาได้ 1 4 5 7 8 สูตรที่ 2 ได้ 8 0 3 6 7 ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับทั้ง 2 สูตรก็จะมีเลข 7 กับเลข 8 นะครับ เลข 0 เลข 3 เลข 6 มีเฉพาะสูตรที่ 2 เลข 1 เลข 4 เลข 5 ก็มีเฉพาะสูตรที่ 1 เข้ามาก็ จะเป็นเลข 8 นะครับหลักร้อย ยกตัวอย่างงวดที่ 2 นะครับ สูตรที่ 1 ได้ 5 8 9 1 2 ส่วนสูตรที่ 2 จะได้ 0 2 5 8 9 ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับมีถึง 4 เลขนะครับงวดนี้ 2 5 8 9 เข้ามาก็จะเป็นเลข 5 นะครับหลักร้อย ก็จะคะกันไปนะครับ 2 ตัวบ้าง 3 ตัวบ้าง 4 ตัวบ้างนะครับประมาณนี้นะครับ เอามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับหาวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ 2568 ก็ใช้ของวันที่ 16 มิถุนายน 2568 เป็นตัวตั้ง3บวก3บวก9บวก9รวมกันได้ 24 นะครับ ก็ใช้เลข 4 ไปบวกกับเลขคงที่4บวก1คงที่ได้5นะครับนำ5มาบวกกับ3คงที่ต่อนะครับได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2 5 8 9 1 2ต่อไปสูตรที่ 2 2บวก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 6 2บวก2ได้4นะครับ4บวก4ได้8 8บวก6ได้14ก็ใช้เลข4นะครับไปบวกกับเลขคงที่ 4บวกกับ0คงที่ได้4 4บวก2คงที่ได้6 6บวก3คงที่ได้9 9บวก3คงที่ได้12นะครับก็ใช้เลข2 2บวก1คงที่ได้3ฝั่งขวาสูตรที่2นะครับจะได้4 6 9 2 3จับชนกันนะครับ2สูตรใช้ตัวเลขที่เหมือนกัน เลข5มีเฉพาะสูตรที่1นะครับ เลข8ก็มีเฉพาะสูตรที่1ตัวแรกก็จะเป็นเลข9นะครับ เลข1ก็มีเฉพาะสูตรที่1 1ตัวเป็นเลข2นะครับ ในงวดนี้ก็จะเหมือนกันอยู่2เลขนะครับ9กับ2ไปดูผลกันนะครับ1กรกฎาคม รางวัลที่1นะครับ9 4 9 2 4 6เลขท้าย2ตัว9 1เราอยู่ที่หลักร้อยนะครับออกเลข2นะครับตรงนี้นะครับ ต้องนะครับเลข2อย่างต่อไปนะครับ16กรกฎาคมใช้วันที่1กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง2บวก2บวก4บวก4รวมกันได้12นะครับ นำ2ไปบวกกับเลขคงที่2บวก1คงที่ได้3 3บวก3คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก2คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้โจเลข0ต่อไปสูตรที่2 6บวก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 1บวกกันได้25นะครับ ใช้เลข5ไปบวกเลขคงที่ 5บวกกับ0คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก3คงที่ได้3แล้วก็3บวก1คงที่ได้4 5 7 0 3 4เป็นของสูตรที่2สูตรที่1นะครับ4หลักบวกกัน หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10บนบวก10บน รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวก1บวก3บวก1บวก2บวก1ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับ หน่วยบนบวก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 หน่วยล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวก0บวก2บวก3บวก3บวก1ฝั่งสูตรชนกันนะครับตัวแรกที่เหมือนกันก็เลข3เลข6มีเฉพาะสูตรที่1นะครับอีกตัวเป็นเลข7 9ก็มีเฉพาะสูตรที่1เลข0ที่1ตัวนะครับ6กับ9มีเฉพาะสูตรที่1 5กับ4มีเฉพาะสูตรที่2เหมือนกันอยู่3เลขนะครับวันนี้3 7 0ไปดูผลกันนะครับวันที่16กรกฎาคม รางวัลที่1ออก2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2หลักร้อยออกเลข3นะครับ ถูกต้องนะครับ เรามาหาของวันที่1สิงหาคมกันเลยนะครับจาก2สูตรนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับ2สูตรเป็นสูตรใหม่ทั้งคู่นะครับ ก็ใช้ผลวันที่16กรกฎาคมเป็นตัวตั้ง3บวก3บวก2บวก2รวมกันได้10นะครับก็ใช้เลข0ไปบวกเลขคงที่ต่อ0บวก1คงที่ได้1 1บวก3คงที่ได้4 4บวก1คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 1 4 5 7 8ต่อกันที่สูตรที่2 4บวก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  รวมกันได้22นะครับใช้เลข2ไปบวกกับเลขคงที่2บวก0คงที่ได้2 2บวก2คงที่ได้4 4บวก3คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 2 4 7 0 1จับ2สูตรชนกัน ตัวแรก เลข1นะครับที่มีเหมือนกันทั้ง2สูตร ตัวต่อไปก็เลข4เลข5มีเฉพาะสูตรที่1นะครับ ตัวต่อมาเลข7นะครับ เลข8ก็มีเฉพาะสูตรที่1เลข2กับเลข0ก็มีเฉพาะสูตรที่2 2สูตรจับชนกันนะครับงวดนี้เหลืออยู่ด้วยกัน3เลข สรุปนะครับ ปักหลักร้อย งวดประจำวันที่1สิงหาคม 2568 นะครับ3เลขนะครับ เหลือเลข1เลข4แล้วก็เลข7ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับสำหรับ อีกหนึ่งแนวทางนะครับตัวนี้นะครับใครชอบนะครับนำไปใช้ได้นะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับทยอยทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ